สุดยอดมนุษย์ถ้ำที่แข็งแกร่งที่สุดตอนที่ เก้าสิบห้า พระพวกเขาแข็งแกร่งมาก สิ่งที่ข้าสนใจในตอนนี้คือกลยุทธ์ต่อสู้ของหยานจิ้น เพราะว่าข้ายังไม่เห็นท่าทีว่าเจ้านั่นมันจะแสดงอะไรเลยนะ ถ้าอย่างนั้นพวกเรายังต้องรอดูอะไรอีกล่ะ คนพวกนั้นน่ะทำอะไรเจ้านั่นไม่ได้เลย แม้กระทั่งหยานจิ้นก็ยังไม่ได้ลงมืออะไรเลยด้วยซ้ำ การร่วมมือกับคนแบบนี้แหละน่าสนุกจะตาย พวกเราไปกันเถอะ เออเจ้าจะมัดข้าแบบนี้ไม่ได้นะ พวกเจ้าปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ นี่พวกเจ้ายังเป็นคนอยู่ใช่ไหมเนี่ยทำไมถึงทำกับพวกข้าแบบนี้ พวกเจ้านี่มันเลวจริงๆ โจรพวกเจ้ามันโจรชัดๆ พวกเจ้าก็มีความสามารถขนาดนี้ผ่านปีที่แล้วมาได้ยังไงกันนะข้าฝึกฝนมาตลอดหนึ่งปีนะโดยมีจิ้นคอยสอนให้นะหนึ่งปีของข้าใหญ่กว่า แต่ของข้าแข็งกว่านะ ตอนเจอกันครั้งแรกนักรบดารูอย่างเจ้านะมีกลยุทธ์มากมายกล้าหาญและรู้จักการต่อสู้ เมื่อตะกี้ข้าดูการต่อสู้ของพวกคนโง่ข้าสามารถนั่งหัวเราะได้ทั้งวันเลยล่ะ จริงๆแล้วข้าก็เป็นคนใจดีอยู่นะ แต่ก็คงทนไม่ไหวเหมือนกันที่จะดูพวกเขาโดนคนอื่นใส่ร้ายนะข้าจะต้องรับผิดชอบทั้งหมดเอง จิ้นเจ้าจะใส่ร้ายข้าแทนก็ได้นะ ข้าละอยากรู้จริงๆความชาญฉลาดนี้ใครให้ข้ามากันแน่นะ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ ไปพวกเราไปหาดูกันต่อเถอะ ว่าไงนะหยานจิ้นปล้นคนอื่นในการต่อสู้งั้นเหรอ ใช่แล้วครับ กลุ่มแรกได้พ่ายแพ้ให้กับหยานจิ้นและถูกปล้นไปจนหมดเกลี้ยง พวกเขาไม่เหลืออะไรเลยสักชิ้นครับ มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงกัน ฮ่าฮ่าฮ่านักรบดาลูทำให้ข้าตกใจจริงๆ ส่งคำสั่งของข้าไปยังทุกคนหยานจิ้นได้ยึดโทเทมไว้แล้ว ให้นักรบทุกคนเข้าร่วมการต่อสู้ได้ฮะ ท่านนากูรูหากเราส่งข่าวไปแบบนั้น ทุกคนก็ได้ตามล่าแต่จิ้นพอดีนะสิ นั่นน่ะมันไม่สำคัญหรอกนะ เกมแรกของพวกเขาก็เพียงพอแล้ว และตอนนี้ข้าต้องการให้พวกเขาหาหยานจิ้นให้พบ ยิ่งมีคนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี และในตอนนี้เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ทดสอบเขาหยานจิ้นได้เสาโทเทมไปแล้ว พวกเราจะต้องหยุดเขาให้ได้ เสาโทเทมนั่นจะต้องเป็นของพวกเรา สิบหก คนได้พ่ายแพ้ได้รับศิลาแดงร้อยเจ็ดได้รับเสื้อผ้าเครื่องใช้สิบได้รับสร้อยคอหนึ่งได้รับโล่กระดูกสองอ้าวพ่ายแพ้ทั้งสี่ทีมเลยงั้นเหรอ ใช่แล้วครับ พวกเขาโดนหยานจิ้นกำจัดราบคาบเลยครับ ไม่ต้องตกใจไปทุกอย่างอยู่ใต้การควบคุมของข้า ทีมส่วนใหญ่ที่บุกเข้าไปหาเขาส่วนใหญ่แล้วอยู่ในอันดับที่ต่ำในปีที่แล้ว หลังจากข่าวนี้ค่อยๆแพร่กระจายออกไป พวกเขาจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ เจ้าสันร้ายแม้แต่เสื้อผ้าของข้าเจ้าก็ไม่เหลือไว้ให้ ในสนามต่อสู้นั้นชายและหญิงมีความเท่าเทียมกันพ่ายแพ้ สี่สิบ คนได้รับศิลาแดง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ได้รับกระดอง สิบสอง ได้รับเครื่องใช้ สี่สิบ อะไรกันนะแม้กระทั่งสิบทีมก็สู้ไม่ได้งั้นเหรออ่อนหัดยิ่งนักสิบทีมนี้แล้วล้วนแต่อยู่ในห้าสิบอันดับแรกของปีที่แล้วพวกเขาก็ยังไม่สามารถจัดการหยานจิ้นได้อย่าตกใจไปเลยนะไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งยังไงเขาก็ยังอยู่ในการควบคุมของข้าเขาถูกตามล่าจากหลายทีมขนาดนั้นแม้จะเป็นหยานจิ้นก็ต้องมีหมดแรงกันบ้างเขาคงคว้าเสาโทเทมไปไม่ได้หรอกท่านฮากุรูหยานจิ้นและคนอื่นๆคว้าเสาโทเทมได้แล้วอะไรนะฮ่าฮ่าไอ้เจ้าเด็กนี่ทรงพลังจริงๆแต่ว่าแค่นี้มันไม่เพียงพอหรอกนะส่งข่าวไปบอกทุกคนว่าจิ้นอยู่ที่ไหนแล้วให้ทุกคนตามล่าเขาซะหยานจิ้นตามหาเสาโทเทมเจอแล้วงั้นเหรอแต่อย่าคิดว่าจะคลาดสายตาพวกเราไปได้นะในครั้งนี้ทีมยี่สิบอันดับแรกของพวกเรามารวมตัวกันเป็นหนึ่งพวกเจ้าจงร่วมมือกันพวกเราล้มหยานจิ้นได้แน่ฆ่าหยานจิ้นแล้วคว้าเสาโทเทมคืนมาทีมของหยานจิ้นและทีมของเทียนหลิงได้รับเสาโทเทมเพิ่มท่านฮากุรูหยานจิ้นได้ปล้นเสาโทเทมไปหกเสาแล้วเอาชนะทีมไปได้เกือบครึ่งหกเสาเลยงั้นเหรอแล้วเขาจะเอาเสาไปทั้งหมดได้ยังไงกันเขากำลังพยายามทำให้การแข่งขันในครั้งนี้วุ่นวายนะครับท่านฮากุรูพวกเราจะทำยังไงกันดีใจเย็นๆก่อนเจ้าลองค่อยๆคิดถึงกฎของการแข่งขันเสาโทเทมในครั้งนี้สิกฎสำหรับการต่อสู้โทเทมนั้นแต่ละทีมสามารถนำเสาโทเทมเข้ามาในเกมได้เพียงอันเดียวเท่านั้นจะมีประโยชน์อะไรล่ะเขาสามารถทำอะไรกับเสาโทเทมที่เหลือได้บ้างเขาจะทำอะไรได้ท่านฮากุรูแย่แล้วครับหยานจิ้นกำลังเปิดประมูลขายเสาโทเทมแล้วครับเปิดประมูลเอาล่ะเอาล่ะเล่เข้ามาเสาโทเทมปลอม สามพัน เสาโทเทมแท้ราคา แปดพัน ถ้าหากว่าพวกเจ้าไม่มีศิลาแดงแล้วก็พวกเจ้าสามารถแลกเปลี่ยนกับสมบัติที่มีมูลค่าเท่ากันได้นะแต่ถ้าหากพวกเจ้าไม่มีอะไรก็เซ็นสัญญาในนามบรรพบุรุษแล้วทำให้แล้วเสร็จภายในสิบวันล่ะว่าไงนะขายงั้นเหรอ แปดพัน เลยงั้นเหรอนี่เขากล้าขายได้ยังไงนี่มันธุรกิจมืดชัดๆขูดเลือดขูดเนื้อกันเกินไปแล้วอย่าไปฟังมันพวกเราทั้งสามทีมไปปล้นมันเลยดีกว่าใจเย็นๆก่อนหยานจิ้นและทีมเสี่ยวร่วมมือกันถ้าหากเราผีผามเข้าไปตอนนี้จะเป็นการสูญเสียสำหรับทั้งสองฝ่ายถ้าหากเราโชคดีพอที่จะสามารถจัดการพวกเขาได้เราก็จะถูกคนอื่นจัดการเราอยู่ดีมันไม่คุ้มค่าหรอกนะในตอนนี้พวกเราควรรอดูว่าจะมีไอ้งี่เง่าตัวไหนเคลื่อนไหวก่อนนะพวกเราบุกเข้าไปเลยหยานจิ้นนี่เจ้าขายเสาโทเทมเจ้ากำลังดูถูกพวกเราหรือยังไงกันนักรบที่แท้จริงนะต้องใช้ความแข็งแกร่งเพื่อชัยชนะอย่าไปหลงกลเขาไปเอาเสาโทเทมของพวกเรากลับคืนมาโอ้ย หนวกหูน่าเจ้าพวกทีมเสี่ยว ใครไม่ซื้อแต่ข้าจะซื้อ สิ่งเหล่านี้มีค่าเท่ากับศิลาแดงหลายก้อนพวกมันคงเพียงพอแล้วข้าจะขอซื้อเสาโทเทมนะดูสิสว่างมากเลยนะน่ารังเกียจพวกนั้นปล้นของพวกเราไปจนหมดทีมเสี่ยวเอาสิ่งของพวกเราไปซื้อเสาโทเทมทั้งหน้าไม่อายข้าเลยต้องเอาใบไม้มาปิดตัวข้าเนี่ยพวกเราทำงานร่วมกันครั้งแรกได้ดีและตอนนี้เจ้าก็เป็นคนแรกที่จะซื้อมันจากนั้นเจ้าก็นำพวกนี้ไปกอบกู้ชนเผ่าเสี่ยวของเจ้าล่ะ ทำได้ดีมาก แค่นี้เองหยานจิ้นขายเสาโทเทมให้กับกลุ่มนกฮูกจริงๆแฮะ แล้วพวกเราซื้อไหมอ่ะแต่ว่ามันแพงนะ จะมีวิธีอื่นไหม มีวิธีใดบ้างที่จะเข้าทูลิ่งโดยไม่ใช้เสาโทเทมนะพวกเราจะต้องรีบแล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันการเอานะ นี่ทุกๆคนอย่าลืมว่าเผ่าเสี่ยวและเผ่าหยานของพวกเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกัน และพวกเขาจะต้องจัดการเราอีกครั้งแน่ๆหยานจิ้นจะต้องให้ทุกคนไปที่สนามล่าและเขาจะจัดการพวกเราแน่ ถึงยังไงพวกข้าก็จะไม่ซื้อมัน พวกเราไม่กลัวหรอกนะ พวกเราจะสู้ให้ถึงที่สุด ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร แต่ข้ามีบางอย่างนี่ บางทีพวกเจ้าอาจจะสนใจในมันก็ได้นะ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมันกระเป๋าผ้าของข้านี่นา
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับ ผมขอให้สรรพนามในเรื่องนี้นะครับ ว่าหยานโจรนะครับปล้นเสาคนอื่นแล้วก็เอามาประมูลขายให้อีกนะครับ เรียกได้ว่าปั่นเกมกันสุดๆเลยนะครับพระเอกโคตรเกรียนนะครับ มันมีเรื่องไหนแบบได้เกรียนได้ขนาดนี้ไหมครับแบบ <laughs> เออ ก็น่าสนใจดีนะครับสำหรับตอนต่อไปนะครับ ไว้ออกตอนไหนจะรีบแปลแล้วเอามาลงให้ทันทีนะครับ อาจจะแปลงงบ้างอะไรบ้างนะครับ เนื่องจากว่าพยายามแปลจากจีนมาให้นะครับ มันแตกต่างจากการแปลจากอิงนะครับ เพราะงั้นอาจจะแปลผิดแปลอะไรบ้าง แต่พยายามจะสรุปและให้มันเข้าใจง่ายที่สุด แต่ถ้ามีประโยคไหนเข้าใจยากก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่อีกทีตอนหน้าครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ